อ่าวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead สอง นะครับ มาวันนี้พี่ก็จะมาพูดในเรื่องของหัวข้อการการหาเงินนะครับ หรือการฟาร์มเงินนั่นแหละครับ ถามว่าเงินเราจะจะสามารถได้จากไหนบ้าง หลักๆเลยนะครับที่พี่เล่นนะครับ ก็คือได้จากตรงนี้ครับ นี่ครับ การจากการเล่นอีเวนต์ครับ อ้าวแล้วกูไปกดในเรื่องทำไมเนี่ย โอ้ย นะครับ ถามว่าอีเวนต์นะครับมันมีระดับให้เราเล่นหลายระดับนะครับ คือเนี่ยครับเราก็ดูไปครับ อย่างเงี้ย ทอง มันมันก็จะให้เงินเยอะนะครับ อย่างถ้าวิ่งระดับล่างนี่สึกถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะห้าสิบนะ ส่วนนี้ก็น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้น่าจะประมาณสองร้อยครับ ส่วนอันนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดผิดพี่พูดผิดครับขออภัยขออภัย <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง สองร้อยนะครับ สามร้อยอ่าสี่ร้อยและห้าร้อยตามลำดับนะครับอืม ซึ่งเราอยากได้มาได้น้อยก็อยู่ระดับที่เราวิ่งครับแต่เราก็ต้องดูระดับอาวุธของเราด้วยนะครับมันก็จะบอกอยู่ครับว่าให้ใช้อาวุธระดับเท่าไหร่ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาพูดในคอนเทนต์ระดับอาวุธที่จะวิ่งในแต่ละระดับนะครับว่าต้องใช้ ความเสียหายเท่าไหร่นะครับในการวิ่งนะครับเพราะพลังทำลายถ้ามันไม่พอมันก็จะวิ่งผ่านได้ยากครับอย่างที่พี่คลิปล่าสุดที่พี่ทำคลิปมาป่าจาฝูงไปครับนั้นเป็นจริงๆพี่ไม่ได้อยากทำคอนเทนต์นั้นหรอกครับแต่พอดีมันบังเอิญครับ ยังไม่ได้ทำแล้วพอดีพี่กดระดับห้าไปแล้วกูก็จัดซะเลย จัดไปอย่าให้เสียครับ ก็เลยเสียชีวิตไปรอบหนึ่งนะครับ ครับถามว่า นอกจากตรงเนี้ยถ้าสมมุติเราวิ่งแล้วเราไม่อยากวิ่งต่อเงี้ยอย่างอีเวนต์เนี้ยเห็นไหมครับพี่ก็เพิ่งวิ่งไป ได้รางวัลคือมันได้อยู่แล้วครับแล้วพี่แบบไม่อยากได้ปืนเนี่ยแหละแต่พี่อยากยังอยากได้ตังค์อยู่พี่ไปหาตรงไหนได้อีก ถามว่าพี่หาจากตรงนี้ได้อีกนะครับก็คือ มาในส่วนของเรื่องเสริมเอ้ากูกดเลขนะอืมเป็นไรวะเนี่ย อ่าครับในเรื่องเรื่องเสริมอันนี้พอดีพี่วิ่งคาไว้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปให้ดูนะครับ อันนี้พี่คาอยู่ด่านสุดท้ายพอดีเลยนะครับแต่พี่ไม่แน่ใจนะครับมันจะติดบั๊กเหมือนด่านที่เหมือนคราวที่แล้วครับเพราะด่านเนี้ย พี่เล่นระดับห้าครับแม่งติดบั๊กครับซอมบี้มันนอนอยู่ครับแล้วพอพี่เดินไปเหยียบมันครับแม่งมันโผล่ขึ้นมาจับกูเฉยเลยทั้งทั้งที่ปกติครับมันจะต้องลุกขึ้นมาก่อนเรานะครับ พี่ก็ว่าจะแจ้งเรื่องมันนะครับว่าน่าจะบั๊กเดี๋ยวเราลองดูครับบั๊กไหม แต่เนี้ย พี่เล่นที่ระดับสี่อยู่ครับมันก็จะได้ อยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยเงินนะครับเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยดีกว่า เราก็ หลักๆก็ต้องมีนี่ครับ Inferno เลยครับ เพราะมันใช้คูณสองนะครับแต่จริงๆไม่คูณสองก็ได้ครับเรา แต่พอดีมาแล้วก็จัดซะอย่าให้เสีย แต่ปืนเนี้ยถามว่าพี่เพิ่งอัพได้เลเวลสิบห้านะครับมันยังแรงไม่พอที่จะฆ่าซอมบี้ ตัวที่แข็งแรงที่สุดของระดับสี่นะครับต้องยิงสองนัดครับก็ต้องระวังเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูมันบั๊กยังไงอืม นะครับมันจะนอนอยู่กับพื้นนี่แหละครับแล้วแบบ พี่ก็นึกว่าแม่งมันไม่ลุกครับแล้วแม่งพออยู่ดีๆมันลุกขึ้นมาแล้วพี่ก็เสียมีดไปหนึ่งเล่มหนึ่งทีครับแล้วพี่ก็วิ่งต่อไปครับสักพักมันก็เจอซอมบี้นอนอยู่อีกตัวครับแต่ว่า มันยิงเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มันนอนอยู่ไม่ลุกนะครับ แต่อย่าไปเหยียบดีกว่าครับทางที่ดีพี่แนะนำว่าอย่าไปเหยียบโดนมันครับ เลี่ยงเลี่ยงไม่เหยียบมันก็ดีครับสงสัยเขาอาจจะปรับแก้แล้วก็ได้ครับ พี่จะเน้นหลบนะครับมันจะไม่ลุกนะครับแต่ถ้าเราไปเหยียบโดนเห็นไหมครับนั่นนะครับ เห็นไหมครับอ๋อใช่ครับแสดงว่าเขาปรับแก้จริงๆนะครับ คือถ้าเราไปเหยียบโดนมันเนี่ยครับ เราก็จะโดนจับอ๋อพี่เพิ่งรู้เนี่ยมันแก้ แม่แสบเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกที่เล่นพี่ไม่รู้ครับ เห็นมันนอนกูก็นึกว่าแม่งตายแล้วอะไรเงี้ยแม่งลุกมาจับกูเฉย เมื่อกี้สังเกตไหมครับตอนพี่ขยับซ้ายขยับขวาจะเห็นนะครับว่า ซอมบี้มันมันมันโยกตามพี่นะครับถ้าเมื่อกี้เราลองสังเกตกันดีๆนะครับ มันโยกตามกูเลยครับ <laughs> ก็นั่นแสดงว่าตัวนั้นมันยังไม่ตายนะครับแต่เราจะทำให้มันลุกขึ้นมาได้ก็ต้องใช้เป็นพวก กระสุนที่มันแบบ ลงพื้นได้ครับอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นแกเน็ตนะครับที่พี่ใช้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นปืนอีกตัวที่แบบพี่ชอบใช้นะครับเพราะว่ามันมีความสามารถกระสุนเพลิงครับมันจะทำให้น้องสามารถไอ้นี้ได้ด้วยนะครับ เวลาแบบเจอภารกิจประจำวันนี้ครับที่มันแบบต้องการใช้กระสุนเพลิงครับ ถ้าเราไม่อยากเสีย บูทกระสุนเพลิงไปเราก็สามารถใช้ปืนอินฟอร์โนนะครับวิ่งในเนื้อเรื่องได้นะครับมันก็จะคำ มันก็จะคิดเป็นเราใส่บูทกระสุนเพลิงเหมือนกันครับ ก็ประหยัดกระสุนเพลิงดีครับแนะนำครับ ตัวนี้ปั้นไม่ได้เลยครับประหยัดกระสุนเพลิง ส่วนถ้าเป็นกระสุนเจาะทะลวงก็จะเป็นปืนพวกจาเวลินหรือปืนใหม่ครับอ่ะจบแล้วครับเนื้อเรื่อง เดี๋ยวมาดูนะครับพี่ได้ตังค์เท่าไหร่อันนี้ระดับสี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณ สองร้อยปลายๆถึงสี่ร้อยครับแล้วแต่ว่าความยาวของอ้าว อ๋อพี่ต้องข้ามเนื้อเรื่องไปก่อนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับมันจะให้มาเท่าไหร่ ไม่งั้นยาวครับเพราะว่ามันเป็นฉากจบพอดี ครับ ครับ อ๋อมันจะได้ปลดใช่ไหมครับสองร้อยปลายๆไหมครับถึงสี่คือมันมันสุ่มครับบางทีมันก็สี่ร้อยเลยนะแต่เนี้ยดวงซวยสุดก็ประมาณสองร้อยกว่าๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหลัก ในการหาหาเงินเลยนะครับเห็นไหมครับได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าถามเราวิ่งวันละหลายๆรอบเราก็ได้เป็นเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับพี่เคยวิ่งแบบบ้าคลั่งเลยครับแบบ เพราะว่าตอนนั้นพี่ฟาร์มชิ้นส่วนปืนไอ อัลฟาโอเมก้าสองร้อยชิ้นส่วนครับพี่ต้องวิ่งถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นคะแนนครับพี่วิ่งแม่งแบบโอ้โหกูแบบเงินขึ้นเป็นหมื่นนะ <laughs> วิ่งกันโหดมากแต่พี่ไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะว่าถ้าทำน้องดูกันจนตาแฉะครับ แล้วถามเราจะได้เงินจากส่วนไหนอีกครับนี่ครับมาดูตรงนี้เลยครับ ภารกิจครับเพราะตอนนี้อย่างที่พี่บอกนะครับมันมีการ อัปเดตเปลี่ยนแปลงครับว่าคือภารกิจเนี่ยครับมันจากมันลดจาก สิบ quest เหลือหก quest นะครับ ซึ่งเราก็มันก็ดีอย่างครับ คือเราสามารถ เลือกทำได้ครับ ถ้าอีเวนต์ไหนแบบเราแบบไม่อยากทำเงี้ย อย่างแบบบางทีเรา เงินเราไม่พออัปเกรดอาวุธเงี้ยครับ เราก็สามารถข้ามไปได้ครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนสิบต้องผ่านหมดนะครับ จะได้ต่อสองรูครับ แต่ว่าข้อเสียมาก็แลกด้วยการที่ว่าเราก็จะไม่ได้ทองนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นชิ้นส่วนปืนแทนอย่างที่พี่บอกไปในคลิป การอัปเดตนะครับ ที่พี่เพิ่งลงไปล่าสุดนะครับ ซึ่งถามว่าไอไอการเปลี่ยนอัปเดตนี้มันดีต่อใครครับ ดีต่อเด็กใหม่ครับ เพราะว่าน้องจะได้ปืนอาร์ก้าแบตเตอเลียนมาใช้กันเลยนะครับ มีประโยชน์มากครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ มันก็จะให้เงินเยอะขึ้นนะครับ คือแม่งเงินอย่างเดียวเลยครับ อ๋อแล้วนานๆก็จะมีมีดหลงมาให้บ้างครับ มีดนี่ควรพี่แนะนำนะครับ ไม่ควรใช้ในเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าเนื้อเรื่องปล่อยตายเลยครับ เพราะว่าเห็นไหมครับภารกิจแม่งให้เงินเยอะเลยครับ บางอัน สามร้อยกันเลยทีเดียว เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ก็จะปลดล็อกแล้วครับ มันก็จะให้ชิ้นส่วนอาร์คมา แต่พอดีปืนนี้พี่มีแล้วไงครับ ก็อาจจะไม่ได้หรูหราอะไร แต่สำหรับเด็กใหม่ก็อาจจะแบบกระดีกระดากันเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ติดติดระเบิดครับ ยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันเลยทีเดียว อ่า แล้วถามว่าเราจะได้ เงินจากไหนอีกก็คือจากการวิ่งเนื้อเรื่องครับ ที่พี่วิ่งให้ดูครับนะครับ มันก็จะได้สุ่มๆนะครับ ตัง เราก็ต้องวิ่งแล้วใช่ไหมนะครับ <laughs> วิ่งกันทั้งวันเลยครับชีวิตนี้ อาย ไป ซึ่งตังมันก็จะสุ่มนะครับ แต่มันจะไม่เยอะเท่ากับวิ่งอีเวนต์นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะครับ บางทีพี่วิ่งมันก็ให้เยอะอยู่นะ ร้อยกว่า ร้อยกว่าเหรียญ มันสุ่มครับ แล้วแต่ดวงซวยก็ห้าสิบกว่าเหรียญครับ ก็แล้วแต่ดวงเนาะ เราก็วิ่งที่ด่านหนึ่งนี่แหละครับ ก็ได้ก็ได้เงินเหมือนกัน แต่เงินอย่างที่บอกครับ ถ้าเราอยากได้เยอะๆให้วิ่งจากอีเวนต์ดีกว่าครับ อีเวนต์หรือในเรื่องเสริมครับ มันจะให้เยอะกว่านะ อืม ส่วนใหญ่พี่ฟาร์มเงินพี่ก็ฟาร์มจากวิธีนี้เหมือนกัน อ๋อพี่กับลืมในวิธีสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เอาเอาวิ่งในเรื่องกันเนาะ ดีนะพี่เผื่อ พี่พี่เผื่อเหตุการณ์ไว้ทำคลิปหมดเลย <laughs> ครับ มาแล้วอันนี้ก็ถือว่าอีกรอบแล้วกัน <laughs> เอาง่ายๆครับ ฟาร์มชิ้นส่วนเงินหรือว่าอาวุธ ด่านหนึ่งเลยครับ พี่แนะนำครับ เพราะว่าหนึ่งคูระยะทางมันสั้นครับ วิ่งแป๊บเดียวก็จบครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร วิ่งกันแบบ อะไรว่าหายใจแป๊บเดียวกูจบแหละ เนี่ยครับ สมัยพี่เล่นใหม่ๆ พี่ฟาร์มอาวุธก็ใช้วิธีนะครับ วิ่งด่านหนึ่งครับ บางคนจะพูดไอ้ห่าเอ้ยอะไรก็ลงด่านกูเนี่ยด่านที่หนึ่ง ผมเห็นกูเป็นที่ระบายอารมณ์หรือไงวะเนี่ย ก็ประมาณนั้นครับ <laughs> แล้วก็วิ่งเลยนะครับ เพราะว่าระยะมันสั้นครับเวลาพี่ฟาร์มทองก็ใช้หลักการเดียวกันครับวิ่งด่านหนึ่งครับเพราะว่ามันจบเร็วครับพี่ก็จะได้ทองเร็วครับ เพราะถามว่าพี่เคยลองวิ่งแล้วครับจะใกล้จะไกลจะด่านยาวด่านสั้นอาวุธก็สุ่มเหมือนกันครับ ซึ่งสุ่มก็แล้วแต่ดวงครับบางทีถ้าสุ่มดีๆเมื่อกี้พี่ สุ่มไปก็ได้เจ็ดชิ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอดีพี่ไม่ได้ไม่ได้อัดไว้ครับแต่ว่ามันเป็นปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปืนเนื้อเรื่องครับ แต่ถามว่าเจ็ดชิ้นแบบปืนอีเวนต์มีไหมครับมีครับ เพราะพี่อย่างที่พี่บอกครับสุ่มจากอาวุธที่เราปลดล็อกแล้วครับ เพราะฉะนั้น พี่แนะนำครับปลดล็อกอาวุธให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะเราจะได้มีโอกาสได้ปืนดีๆครับแล้วที่สำคัญคือ เออพี่จริงๆพี่ลืมไปนะเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่ก็มีเห็นไหมเซอร์เจียนสองชิ้นครับ เราก็เปิดวัดใจครับปึ้งอ่าได้เงินเห็นไหมครับห้าเจ็ดก็ไม่เป็นไรครับเราก็ อาจจะดูโฆษณาเพิ่มครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ ข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยาว ครับแล้วก็มาลุ้นเปิดกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะได้อะไร ฟืบอาหารมาอ่าวันนี้ดวงสวยจริงๆครับปกติเปิดสองทีพี่จะได้ไม่เป็นไรครับเราก็ถ้าเราอยากได้ปืนตัวนี้เพราะถามว่าชิ้นส่วนปืนตัวนี้ดีนะครับ The Surgeon มันรัศมีการทำลายล้างนี่ครับพี่ก็กดไปเลยครับยี่สิบทองไม่เสียดายครับ นี่ครับเพราะพี่เก็บทองไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะครับก็ถือว่าได้ได้ได้สาธิตให้น้องดูแล้วเห็นไหมครับเราก็ได้ชิ้นส่วนมาแล้วครับ ซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะพี่ที่คลิปชิ้นส่วนเดี๋ยวพี่ตกไปครับพี่จะมาทำเพิ่มให้ก็คือจริงๆเราได้ชิ้นส่วนจากไหนอีกเราได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ พี่ลืมสนิทเลย ก็คือนี่ครับ ภารกิจสังหารโหดประจำวันเห็นไหมครับถ้าเราวิ่งจนถึงสามกะโหลก เราก็จะสามารถได้ชิ้นส่วนอาวุธด้วยนะครับ อืมครับ ซึ่งอันเนี้ยส่วนวิธีการผ่านพี่ก็ได้ทำคลิปในส่วนของการผ่านภารกิจแต่ละอันไว้ในกล่อง ภารกิจสังหารโหดประจำวันท้ายท้ายท้ายคลิปเกือบทุกอันอยู่แล้วนะครับ น้องก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งพี่ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะครับในการผ่านอีเวนต์แต่ละอันครับซึ่งพี่ก็พยายามทำให้ครบอยู่ครับแต่ก็อย่างที่บอกครับอีเวนต์มันสุ่มครับเห็นไหมครับพี่โดนหมาป่าจ่าฝูงอาทิตย์นี้ไปโดนไปสองครั้งแล้วครับ คือมันสุ่มจริงๆครับแต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม่งสุ่มอะไรมันจะซ้ำดีซ้ำได้ซ้ำดีขนาดนี้วะเนี่ยแต่ถามว่าหมาป่าจ่าฝูงน่าเล่นไหมครับน่าเล่นครับอีเวนต์ภารกิจสังหารโหดครับ แต่ว่าพอดีพี่ว่าจะทำภารกิจสังหารโหดให้มันครบทุกทุกอันไงครับแต่บางอันที่พี่อยากจะทำมันก็ไม่มาสักที พี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปภารกิจสังหารโหดให้ครบสักทีครับพี่ก็ลุ้นๆกระดวงครับเมื่อไหร่มันจะมาให้กูครบวะ เห็นไหมครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าพี่เนี่ยครับพอครบอาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับท้ายพี่ถ่ายคลิปวันอาทิตย์ เห็นไหมครับว่า พี่ผ่านทุกวันนะครับผ่านสามกะโหลกทุกวันเลยครับ แต่ถามว่าน้องจำเป็นต้องผ่านทุกวันไหมไม่จำเป็นครับถ้าเรามือใหม่สู้ไม่ไหวจริงๆก็ อย่างที่บอกครับถ้าเราอยากได้สิบแปด สิบแปด สิบแปด สิบแปดดวงใช่ไหมครับ ภายในเจ็ดวันก็คือน้องต้องเล่น ให้ได้สามกะโหลกสี่ครั้งครับแล้วก็เล่นให้ได้สองกะโหลกสามครั้งครับรวมกันมันก็ สิบสองบวกหกใช่ไหมครับก็สิบแปดเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องเล่นแบบพี่ก็ได้ครับถ้าเล่นไม่ไหวจริงๆอะเนาะ อันไหนมันยากไปเราก็ค่อยๆหัดครับแต่ถ้าเราหัดผ่านได้ทุกวันวันเสาร์เราก็ได้แล้วครับได้ทองเจ็ดร้อยห้าสิบทองมาย่นแล้ว แถมเรายังได้จากการทำสองกะโหลกอีกห้าสิบทองก็คือ มันเบ็ดเสร็จมันก็น้องจะได้ประมาณเจ็ดวันห้าสิบทองก็สามร้อยห้าสิบถูกไหมครับได้จากเจ็ดร้อยห้าสิบทองอีก โอ้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย พันหนึ่งร้อยครับแล้วแถมเห็นไหมครับตรงสิบกะโหลกได้อีกห้าสิบทองนะครับ มันก็จะเป็นพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับเบ็ดเสร็จหลงจ้งนะครับต่ออาทิตย์เห็นไหมครับมันก็เยอะนะครับ ถึงแม้ว่า จะโดนตัดทองจากไอ้ส่วนของ ทำสแตมป์ภารกิจประจำวันเนี่ยครับ ไปเยอะเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับพี่ก็จะให้ดูเนาะ ภารกิจประจำวันนี้โดนตัดแบบ ตัดสกัดดาวรุ่งนักฟาร์มทองกันเลยทีเดียวนะครับเปลี่ยนเป็นปืนแต่ถามว่ามันก็อาจจะดีกับน้องๆมือใหม่ครับเพราะว่า มันทำให้น้องได้ปืนใหม่ๆเพิ่มนะครับไอ้ส่วนนี้พี่ก็อยากจะถามกันนะว่า น้องที่เล่นอยู่ตอนเนี้ยมันมันให้ปืนเหมือนพี่ไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามันให้ปืนที่น้องแค่เฉพาะที่น้องปลดล็อกมาครับพี่จะได้ตอบคอมเมนต์ได้ถูกนะครับอันนี้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าของพี่พี่ก็เล่นพี่ก็เล่นเครื่องเดียวพี่ก็เลยไม่รู้ครับว่า ไอ้ปืนที่มันเจาะให้เนี่ย ใน ภารกิจที่มันให้นะครับว่ามันมันให้เป็นปืนแบบเดียวกันไหมหรือมันสุ่มอะไรเงี้ยครับ จะได้รู้กันด้วยนะครับแล้วก็คืออีกวิธีหนึ่งครับในการฟาร์มเงินอ่าเดี๋ยวยาว ให้เรามาดูตรงนี้เลยครับ คอลเลกชันครับ นะครับ ถามได้จากไหนครับได้จากการที่เราขายชิ้นส่วนของที่เต็มแล้วเงี้ยครับอย่างเห็นไหมครับ ปืนกลเห็นไหมครับพี่เต็มเลเวลสิบสองเมเดดิกแล้วก็ขายได้ครับเห็นไหมครับได้มาเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นละสิบบาทครับไม่ ไม่เยอะครับแต่ว่าก็สามารถขายเป็นเงินได้แล้วก็ได้จากส่วนไหนครับนี่ครับ สุนัขครับ เห็นไหมครับจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ พอดีพี่ขายไปเยอะแล้วครับจริงๆเมื่อก่อนพี่ตอน พี่แนะนำครับว่า ไม่จำเป็นต้องเอาทองไปแลกเงินนะครับหลายคนบางทีมีความเข้าใจผิดครับว่าเอ้ยกูเอาทองไปแลกเงินดีกว่าพี่บอกอย่าอย่าอย่าหาทำนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มครับ ถามทำไม ทองมันหายากกว่าเงินนะครับแล้วยิ่งพออัปเดตใหม่เห็นไหมครับทองโดนตัดไปเยอะมากเลยครับมัน มันทำให้เราอาจจะได้ทองน้อยลงครับอย่างของพี่เนี่ยไม่เดือดร้อนครับเพราะพี่ทองเฟ้ออยู่แล้วพี่เล่นมานานทองมันเฟ้อแต่สำหรับน้องมือใหม่ครับถ้าเราไปเอาทองไปแลกเงินมันจะยิ่ง ทำให้เราเล่นลำบากนะครับแนะนำครับเอาทองไปซื้อตั๋วกับ เอาไว้เปิดถุงใบที่สามแค่นั้นพอครับอย่างอื่นไม่ต้องครับเชื่อพี่ เล่นแบบพี่เดี๋ยวก็เนี่ยก็รวยแบบกูได้เนี่ย ไม่ต้องกลัวอันนี้ครับ ก็นี่ครับเราก็ขายชิ้นส่วนไปเลยครับอย่างพี่เนี่ยปกติจริงๆเนี่ยก่อนหน้าที่พี่จะทำนะครับก็คือก่อนเราจะขายชิ้นส่วนได้เราก็ต้องอัปเกรดหมาก่อนนะครับพี่แนะนำว่าพยายามอัพหมาไปเรื่อยๆครับคือไม่ต้องรีบเอาครับเก็บชิ้นส่วนไปเรื่อยให้มัน ให้มันแบบมีภารกิจประจำวันเรียกถามหาเราครับว่าให้อัปเกรดสุนัขครับเราค่อยอัพครับเพราะว่า สุนัขนะครับมันใช้เลเวลสูงแค่เลเวลสิบครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือ จะใช้ตังอัพที่เลเวลสิบอยู่ประมาณหมื่นถึงหมื่นห้าครับแล้วแต่ชนิดของสุนัขครับถ้าเป็นสุนัขที่ใช้หมื่นห้าจะเป็นพวกหมาป่าจ่าฝูงอะไรเงี้ยครับจะใช้หมื่นห้าแต่ถ้าเป็นพวกสุนัขเนื้อเรื่องทั่วไปที่มันมีให้อยู่แล้วครับมันจะใช้ประมาณหมื่นหนึ่งแค่นั้นเองครับ ซึ่งราคาถูกกว่าอัปเกรดอาวุธแน่ครับเพราะอาวุธอัปเกรดยี่สิบเลเวลแล้วอย่างที่พี่บอกนะครับเลเวลยี่สิบใช้ถึงสี่หมื่นเลยนะครับมันแพงแบบ แต่หมาเนี่ยมันแค่สิบเลเวลไงครับแล้วมันอัพแป๊บเดียวครับมันก็เต็มแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับของพี่ก็เต็มกันหมดแล้วนะครับเหลือแค่โดเบิลแมนตัวเดียวครับเพราะพี่เพิ่งได้หลังสุดนะครับแม้เราก็ขายไปเลยครับ สี่ร้อยหกสิบเห็นไหมครับสี่สิบหกชิ้น แต่เมื่อก่อนพี่มีพันกว่าชิ้นนะครับไอตัวเนี้ยพี่ขายไปทีเป็นหมื่นนะครับคือพี่ขายไปแล้วไงครับมันก็เลยเหลือแค่นี้ เห็นไหมครับเราก็เห็นไหมครับเราก็ได้เงินอีกวิธีหนึ่งนะครับ นั้นอย่าลืมนะครับอัพหมาไว้ก่อนนะครับ เอ้าแม่งกดไม่ไปซะงั้น ไม่เป็นไรเราก็ขายนะก็เห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยครับเป็นวิธีการ หาเงินอีกวิธีหนึ่งครับก็คือขายชิ้นส่วนที่ มันเต็มแล้วอัปเกรดเต็มแล้วครับ ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีทั้งหมดนะครับในการหาเงินของพี่ครับ ก็ นอกนั้นก็ไม่น่ามีแล้วเนาะก็มีก็ก็มีจากวิ่งอีเวนต์นะครับซึ่งมันก็จะได้เงินไม่เยอะเท่าไหร่ครับหมายถึงว่ารางวัลจากอีเวนต์นะครับก็คือในส่วนนี้ครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกนะครับ ก็คือในส่วนของ อีเวนต์ครับเนี่ยครับมันจะมีให้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งเดียวจริงๆเนี่ยครับ ตรงรางวัลเนี่ยครับวิ่งระดับเห็นไหมครับมันจะมี ให้ช่วงแรกนะครับเห็นไหมเงินสามร้อยครับ ครั้งเดียวเลยนะครับแล้วนอกนั้นก็เป็นจะเป็นทอง คาว แล้วก็ชิ้นส่วนอาวุธนะครับเห็นไหมครับเงินไม่ไม่ใช่ทองคาวชิ้นส่วนอาวุธนะครับสลับกันนะครับเห็นไหมครับ ทอง คาวชิ้นส่วนอาวุธครับแต่นี้จะเป็น ชิ้นส่วนอาวุธคาวทองนะ <laughs> พูดสลับกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ไม่ไม่มีผลอะไรมาก ก็อย่างที่บอกแล้วครับเนี่ยครับวิธีหาเงินของพี่ทั้งหมด ส่วน ไอ้วิธี เดี๋ยวนะครับพี่ขอนึกก่อนอืมพี่ว่าจะพูดอะไรว่าลืมเลย ชิดเดี๋ยว อ๋ออ๋อโอเคครับ ส่วนไอ อ๋อได้อีกอีกทางหนึ่งครับก็คือ พี่ลืมพูดไปสักนิดเลยก็คือ อีเวนต์เนี่ยครับประจำวันครับถ้าเราผ่านไปถึงเห็นไหมครับ ตรง เจ็ด เจ็ดกะโหลกเนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะให้อีกพันห้านะครับ นี่ครับก็เป็น ส่วนที่ได้เงินส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ อืม ซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ ก็ ยังไงก็ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ อืม จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกมนี้เสมอไปนะครับ เกมอื่นก็ได้ครับ คือถ้าเป็นเกมที่พี่เล่นอยู่แล้วพี่ก็สามารถเอาทริคทิปมาสอนได้นะครับ ได้ทุกเกมนะครับ ถ้าเป็นเกมที่พี่เล่นนะครับ วงเล็บ ก็ ก็อยากจะบอกอีกอย่างนะครับ ก็คือ พี่ทำนะครับ ส่วนใหญ่พี่ทำเน้นเอาใจสายฟรีนะครับ คือแบบให้สายฟรีเขาสามารถอยู่ได้อะไรเงี้ย อย่างที่บอกครับ สโลแกนช่องพี่คือ สายฟรีต้องอยู่ได้ครับ คือใช้ฝีมือเอากันมากกว่าครับ ไม่ได้เน้นแบบ สายเทพทูครับ อะไรเงี้ยครับ สายของพี่นี่แบบ สายฟรีที่แท้ทรูครับ ไม่ใช่สายเทพทูนะครับ <laughs> สายเติมมันนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องบอกก่อนเลย เห็นไหมครับ เราสังเกตนะครับ เวลาพี่ฟาร์มอะไรเงี้ยครับ ฟาร์มจนบางทีแบบล่าสุดพี่ก็เพิ่งโดนนะครับ แม่งหาว่ากู hack นี่แบบกูนี่มนมึนตึ๊บเลยครับเอาคลิปไปโชว์กันเลยทีเดียว กูไป hack ตรงไหนวะ กูก็ฟาร์มปกตินี่แหละครับ ก็อย่างที่น้องวิธีที่ที่ที่พี่ทำบอกทั้งหมดก็คือเนี่ยครับ วิธีที่พี่ทำจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าพี่ไปอุปโลกมันขึ้นมานะ พี่ทำเองเลย แล้วพี่ก็เอาความรู้ที่พี่ทำเนี่ยครับ เอามาสอนน้องๆเองนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพูดไปก็จะยาวก็ขอตัดจบก่อนนะครับ สวัสดีครับ